ฉันเป็นหนี้หกล้าน ช่วยฉันวางแผนหารายได้ สิบ ล้านภายใน ห้า ปีในฐานะที่เป็นโมเดลภาษา เอ ไอ ฉันสามารถให้คำแนะนำทั่วไปเกี่ยวกับวิธีการบรรลุเป้าหมายในการสร้างรายได้ สิบ ล้านภายใน ห้า ปี แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าความสำเร็จทางการเงินและการลงทุนมีความเสี่ยง และผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ ต่อไปนี้คือขั้นตอนบางอย่างที่คุณสามารถพิจารณาได้ ประเมินสถานการณ์ทางการเงินในปัจจุบันของคุณ ก่อนที่จะกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ทะเยอทะยานให้ทำความเข้าใจกับรายได้ ค่าใช้จ่าย หนี้สิน และทรัพย์สินในปัจจุบันของคุณ สร้างงบประมาณเพื่อจัดการการเงินของคุณอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มรายได้ของคุณ พิจารณาวิธีเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ของคุณ เช่น การได้งานที่มีค่าตอบแทนสูงขึ้น การเลื่อนตำแหน่ง การแสวงหาทักษะใหม่ๆ เพื่ออาชีพที่มีกำไรมากขึ้น หรือการเริ่มต้นธุรกิจเสริมลงทุนอย่างชาญฉลาด มองหาโอกาสการลงทุนต่างๆ เช่น หุ้น พันธบัตร กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือการเริ่มต้นธุรกิจของคุณเอง กระจายการลงทุนของคุณเพื่อกระจายความเสี่ยงและมุ่งสู่การเติบโตในระยะยาวประหยัดและงบประมาณ ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและมีวินัยในการออม การจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งไว้เป็นประจำสามารถช่วยให้คุณสะสมความมั่งคั่งได้เมื่อเวลาผ่านไป สำรวจกระแสรายได้แบบ Passive สำรวจโอกาสในการสร้างรายได้แบบ Passive เช่น อสังหาให้เช่า หุ้นปันผล หรือสร้างผลิตภัณฑ์ดิจิทัลที่สร้างรายได้ในขณะที่คุณหลับ การศึกษาทางการเงิน ลงทุนในการศึกษาทางการเงินของคุณ เพื่อทำการตัดสินใจอย่างรอบรู้เกี่ยวกับการลงทุนและการจัดการเงินของคุณ เครือข่ายและพันธมิตร สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งและแสวงหาพันธมิตรที่มีศักยภาพที่สามารถช่วยคุณขยายธุรกิจหรือโอกาสในการลงทุนของคุณ ปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงิน สิ่งสำคัญคือต้องปรึกษากับที่ปรึกษาทางการเงิน หรือนักวางแผนที่สามารถปรับแต่งคำแนะนำให้เหมาะกับสถานการณ์เฉพาะของคุณ และช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบรู้ มุ่งมั่นและอดทน การสร้างรายได้ สิบ ล้านภายใน ห้า ปี เป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยาน และอาจต้องใช้เวลาและความพยายามเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย มีสมาธิ มีวินัยและอดทน กองทุนฉุกเฉิน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีกองทุนฉุกเฉินเพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดและหลีกเลี่ยงการใช้เงินลงทุนในกรณีฉุกเฉินจำไว้ว่าโดยปกติแล้วความสำเร็จทางการเงินต้องอาศัยการทำงานหนัก การตัดสินใจทางการเงินอย่างชาญฉลาดและโชคเล็กน้อย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าแผนของคุณสอดคล้องกับความเสี่ยงและความสามารถทางการเงินของคุณ ให้ความสำคัญกับแนวทางปฏิบัติทางการเงินอย่างรับผิดชอบเสมอ และขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็น สำรวจอาการคนหนี้ท่วมหัว ยังคงจำกันได้ เมื่ออดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกคนหนึ่ง ถูกศาลตัดสินใจให้นำถ้วยรางวัลของเขาออกประมูลขายในกรุงลอนดอน เพื่อนำเงินมาใช้หนี้กว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทที่เขาก่อขึ้น นับตั้งแต่เขาเลิกเล่นเทนนิส รายได้ที่สั่งสมมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ถูกใช้จ่ายอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เขายังไปกู้หนี้ยืมสินและไม่สามารถจ่ายคืนได้ สุดท้ายศาลตัดสินให้เขาเป็นบุคคลล้มละลาย ด้วยเหตุผล ล้มเหลวในการจ่ายหนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นิตยสาร Sports Illustrated เปิดเผยตัวเลขเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินของนักกีฬาอาชีพ พบว่านักบาสเกตบอลราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถังแตกภายใน ห้า ปีหลังเลิกเล่น ขณะที่นักอเมริกันฟุตบอลมีอัตราการล้มละลายเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วง สอง ปีแรกของการเลิกเล่นมาดูฝั่งอังกฤษกันบ้าง องค์กรการกุศลชื่อ Expro เปิดเผยข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกราว สาม ใน ห้า คน กลายเป็นคนล้มละลายภายในเวลา ห้า ปี หลังจากเลิกเล่น ซึ่งมีข้อสงสัยว่า นักกีฬาอาชีพระดับชั้นนำที่ทำเงินได้มหาศาลในกีฬาประเภทต่างๆ เช่น นักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทำเงินได้ สามจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทต่อปี ทำไมพอเลิกเล่นถึงมีอัตราการล้มละลายในระดับสูง
คำตอบที่ได้คือ ใช้จ่ายเกินตัว ไม่รู้จักเก็บออม พูดง่ายๆ ก็คือ ไม่มีวินัยทางการเงินที่เพียงพอ ไม่ว่าจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหน หากไม่มีวินัยทางการเงินย่อมมีโอกาสสูง ที่จะทำให้เงินหมดตัว และเมื่อถึงวันนั้นก็ต้องหาทางออกด้วยการไปกู้หนี้ยืมสิน เมื่อหาเงินมาใช้หนี้ไม่ทัน หนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นดินพอกหางหมู สุดท้ายกลายเป็นคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ดังนั้นก่อนคิดกู้หนี้ต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า เมื่อเป็นหนี้แล้วจะมีเงินจ่ายหรือไม่ ซึ่งตามหลักแล้ว แต่ละคนควรมีภาระหนี้ต่อเดือนรวมแล้วไม่ควรเกิน หนึ่งในสามของรายได้ ยกตัวอย่างมีเงินเดือน สองหมื่น บาทภาระหนี้ต่อเดือนไม่ควรเกิน หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท สองหมื่น หาร สาม เท่ากับ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท หมายความว่าหลังแบ่งเงินไปจ่ายหนี้ก็ยังมีเงินเหลือใช้จ่าย รวมถึงยังมีเงินเก็บออม ตรงกันข้ามหากคำนวณแล้วมีภาระหนี้เกิน หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าภาระหนี้สินต่อเดือนเริ่มสูงเกินไป สำหรับผู้ที่สามารถจ่ายหนี้ได้คงไม่มีปัญหา แต่สำหรับผู้ที่มีหนี้สินท่วมหัวมักไม่ค่อยมีความสุข และมักจะแสดงอาการส่วนตัวออกมาดังนี้ หนึ่ง กระสับกระส่าย การมีภาระหนี้สินท่วมหัว เพราะตัวเองก่อขึ้นนะล้วน และยิ่งถึงเวลาจ่ายหนี้แล้วหาเงินไม่ทัน ก็มักจะมีอาการอยู่ไม่เป็นสุข ลุกลี้ลุกลน กระสับกระส่าย ทานอะไรก็ไม่อร่อยนอนไม่หลับ ในหัวคิดแต่ว่าจะหาเงินจากที่ไหนไปให้เจ้าหนี้ สองไม่อยากคุยเรื่องเงิน เวลาเพื่อนๆคุยกันถึงเรื่องเงินเงิน ทองทอง จะไม่อยากมีส่วนร่วมกับบทสนทนา เพราะเหมือนเป็นการไปสะกิดให้จิตใจห่อเหี่ยวมากกว่าเดิม หรือหากมีหนี้สินมากๆ อาจถึงขั้นผวาเมื่อได้ยินคนรอบข้างพูดถึงเรื่องเงิน สังเกตว่าผู้ที่มีภาระหนี้สินท่วมหัวจะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว สาม เริ่มจ่ายหนี้ช้า ในอดีตสามารถจ่ายหนี้ได้ตามกำหนด แต่อยู่ๆ เริ่มจ่ายหนี้ช้า หรือจ่ายได้ไม่ครบตามจำนวน หรือถอนเงินเก็บมาจ่ายหนี้ หากเป็นแบบนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังมีหนี้สินสูงเกินไป สี่ ยอดหนี้ไม่ลด โดยปกติแล้ว เมื่อจ่ายหนี้ ยอดหนี้จะค่อยๆลดลง แต่เมื่อสำรวจดูจะพบว่ายอดหนี้กลับเพิ่มสูงขึ้น แสดงว่ามีการก่อหนี้ก้อนใหม่เข้ามา ทำให้เงินต้นและภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เมื่อสำรวจตัวเองและพบว่าเริ่มมีอาการข้อใดข้อหนึ่งข้างต้น อันดับแรกให้ตั้งสติ อย่าหนีปัญหา จากนั้นก็ลงมือทำการแก้ไข หนึ่ง สำรวจรายจ่าย แล้วลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น วิธีการง่ายๆ คือ ดูว่าในแต่ละเดือนมีรายจ่ายอะไรบ้าง แล้วให้จดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งหมด
เช่น ค่าดูหนัง ค่าทานอาหารนอกบ้าน ค่าฟิตเนสรายเดือน ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆ จากนั้นสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป พูดง่ายๆ จะประหยัดและมัธยัสถ์มากขึ้น สอง จัดลำดับการจ่ายหนี้ ให้จดหนี้ทั้งหมดแล้วจัดลำดับหนี้ด้วยการให้หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดอยู่เป็นลำดับแรก แล้วไล่ระดับลงมาเรื่อยๆ จากนั้นให้เคลียร์หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆให้หมดก่อน เช่น หนี้นอกระบบ หนี้บัตรกดเงินสด หนี้บัตรเครดิต สาม หยุดก่อหนี้ใหม่ วิธีหักดิบเพื่อทำให้ภาระหนี้ไม่สูงไปมากกว่านี้ ก็คือหยุดก่อหนี้ใหม่ ซึ่งต้องสัญญากับตัวเองว่าถ้าหนี้ก้อนเดิมไม่หมดไปจากชีวิตจะไม่ก่อหนี้ใหม่เป็นอันขาด สี่ ขายสินทรัพย์บางอย่างไปจ่ายหนี้ หลังจากประหยัดก็แล้ว ขี้เหนียวสุดๆก็แล้ว แต่ภาระหนี้ก็ลดลงเพียงเล็กน้อย ถ้าเป็นแบบนี้ต้องสำรวจว่าตัวเองมีสินทรัพย์อะไรบ้างที่พอจะขายเป็นเงินแล้วนำไปจ่ายหนี้ บางครั้งสินทรัพย์ที่ว่าถึงแม้จะมีคุณค่าทางจิตใจ แต่ต้องตัดใจขายเพื่อแลกกับความสุขของชีวิตในระยะยาว ห้า รวมหนี้ การแก้ไขปัญหาหนี้สินด้วยวิธีการรวมหนี้ ส่วนใหญ่ที่ดำเนินการแล้วประสบความสำเร็จก็คือผู้ที่มีหนี้สินไม่สูงมาก
เช่น หนึ่งแสน บาท และเป็นหนี้สินประเภทเดียวกัน เช่น หนี้จากการใช้บัตรเครดิต ห้า ใบ เป็นต้นวิธีการคือนำหนี้บัตรเครดิตทุกใบที่มีอยู่มารวมไว้ที่เดียว เพื่อลดภาระดอกเบี้ยบัตรเครดิตหลายๆ ใบให้เหลือภาระดอกเบี้ยที่เดียว เมื่อรวมหนี้ได้แล้ว โดยวิธีดังกล่าวลูกหนี้ต้องเจรจากับผู้ออกบัตรเครดิต สถาบันการเงิน ว่าจะรวมหนี้อย่างไร รวมถึงรูปแบบการรีไฟแนนซ์หนี้บัตรเครดิต เช่น ขอสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งผู้กู้สามารถขอกู้ได้วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ และดอกเบี้ยต่ำ ต่ำกว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิต ถัดจากนั้นก็นำเงินกู้ก้อนใหม่ไปจ่ายหนี้บัตรเครดิต การมีหนี้สิน ไม่มีความสุขแน่นอน ซึ่งหากใครมีประสบการณ์คงรู้ซึ้งถึงความทรมาน และในช่วงเป็นหนี้ต้องรับมือและใช้ชีวิตกันอย่างไร ดังนั้น หากไม่ต้องการอยู่กับหนี้สินไปตลอดชีวิต ทางออกง่ายๆ คือ มีวินัยทางด้านการเงิน รู้จักเก็บรู้จักใช้ รู้จักพอดี ถ้าทำได้ชีวิตจะปลอดหนี้และมีความสุข